ฟ้าที่แจ่มใส แม้ในยามฝนตกแสนจะเหน็บหนาวเช้าที่ใบไม้หล่นอยู่เต็มหัวใจ เก็บกวาดอยู่ทั้งวัน อาศัยอยู่นี้ ใครไม่ไม้ผลิ นกน้อยก็พลอยมันหายไป อากาศเปลี่ยนแปลงข้างในหัวใจ แต่คุณนั้นเข้ามาทำให้ใจฉันคลายตลอดชีวิตไม่คิดว่าใครจะเข้ามา อยากตอบแทนรักที่มีให้กัน ตลอดเวลา ต่อจากนี้ อยากเห็นรอยยิ้มของคุณทุกวันแม้หลับตาฝันในนิทรานานเท่าไรอยากตื่นพร้อมคุณในวันพรุ่งนี้ไม่ว่าจะเรื่องใดเอาอีกครั้งอยากมองคุณยิ้มทุกวันไม่คลายมันช่างสดใสในใจของฉันกุมมือกันไว้ไปด้วยกันในทุกวันที่มี แค่คุณยิ้มพอ ยิ้มที่สดใส สายตาที่เห็นภาพฟ้าที่หม่นหมองก็หายไปจนร่ำลาท้องฟ้าสีเทา สดใสอยู่ทุกวัน แต่แสงวันนี้ใครได้เดินร้อนจากท้องฟ้าก็พลอยเป็นสีไป อากาศเปลี่ยนแปลงข้างในหัวใจ แต่คุณนั้นเข้ามาทำให้ใจฉันคลายตลอดชีวิตไม่คิดว่าใครจะเข้ามา อยากตอบแทนรักที่มีให้กัน ตลอดเวลา ต่อจากนี้ One two three go อยากเห็นรอยยิ้มของคุณทุกวันแม้หลับตาฝันนิทรานานเท่าไรอยากตื่นพร้อมคุณในวันพรุ่งนี้ไม่ว่าจะเรื่องใดเอาอีกครั้งอยากมองคุณยิ้มทุกวันไม ใครมันช่างสดใส ใจของฉัน คุณด้วยกันไว้ไปด้วยกันในทุกวันที่มี ขอให้คุณยิ้มพอ No, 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 no. อยากเห็นรอยยิ้มของคุณทุกวันแม้หลับตาฝันหา อยากตื่นพร้อมคุณไม่ว่าพรุ่งนี้จะต้องเจอเรื่องใด ก็ตาม อีกครั้งอยากมองคุณยิ้มทุกวันไม่ไกลมันช่างสดใส ในใจของฉัน คุณมือกันไว้ไปด้วยกันในทุกวันที่มี ท่ามกลางฟ้าและความไม่มีของยามราตรีจะเหนื่อยจะล้าจะได้อยู่ข้างกายคนนี้ แค่คุณยิ้มพอ
สวัสดีครับพวกเรา
ชัยโย เย้
จากค่ายอะไรครับ
จากค่าย WISLIVE ครับผมเย้
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ยิ้มกันแล้วหรือยังครับ
อืม
พวกเราอยากเห็นคุณยิ้มเยอะๆนะครับเพราะรอยยิ้มของคุณทำให้โลกนี้สดใสขึ้นมามากๆเลยครับผม
โอ้ยเขินเลย
ยาก
เขินเลย โอ้ยครับ
เขาขอให้พี่พูดอะ
อ๋อ ไปพูด
โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับโซอี้แล้วก็ทีมงานทุกคนแล้วก็ผู้ชมทุกคนที่อยู่หน้า stage ทุกท่านด้วยนะครับพวกเราเป็นตัวแทนจากค่าย WISLIVE นะครับ โดยทางเราขอขอบคุณทางผู้จัดงาน Anime Event Thailand นะครับที่เชิญพวกเรามาออกงานในวันนี้แล้วก็ทำให้พวกเราได้จัดบูธด้วยนะครับผม
ขอบคุณนะครับ
โดยบูธของเรามีอะไรบ้างครับน้องเนบิว
ก็บูธของเรานะครับก็จะมีพวกสินค้า standee นะครับผม แล้วก็บูธของเราก็จะมีกิจกรรมด้วยอ่าไปเจอกันที่บูธ วี ที หนึ่งได้นะครับผมอยู่ตรงนั้นอะตรงนั้นอะ
ตรงไหน
ตรงตรงไหนครับ
ตรงนั้นอะตรงใจน้อยๆของผมอะ
เอ้ย แต่น้อยว่าสั้น
อ่า
แต่เดี๋ยวก่อนแต่เดี๋ยวก่อน
อะไร
นอกจากนี้นอกจากเพลง original ของพวกเราแล้วเพลงอยากเห็นคุณยิ้มนะครับผมก็จะมีเพลงที่เราจะมาร้องกันบนเวทีนี้ด้วยนะครับผมอ่ายังไงก็โปรดรับชมรับฟังกันได้นะครับผมเพราะว่าพวกเราตั้งใจอัดกันมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ทุกเพลงที่อัดเราตั้งใจกันมาก
ตั้งใจเลยครับผม
แต่เดี๋ยวก่อน
แต่เดี๋ยวก่อน
อะไรอีกพี่
ถ้าได้ยินเสียงกรี๊ดดังๆนี่ก็น่าจะดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ได้ขอพวกแก
นึกว่าขอน้อง
ขอคนตรงนั้นนะครับผม ขอเสียงกรี๊ดได้ไหมครับ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับ แสดงว่าอยากฟังเพลงกันละแสดงว่าอยากฟังกันละครับผม
เชิญรับฟังกันได้เลยครับ
ครับผม
ไปเลย
โอ้โหไปเลย เย้
君を流すからだから一緒にはいらないな。君を流すから早く忘れてほしいんだ。人間だからね、たまには違うものも食べたいね。君を流すから、そう君を流すから。でも味気ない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 だよね。会い会い会いたくなんないね。君が会いたくないだよね。なんで勝手だよね。大体曖昧なんだよね。愛の存在証明なんて君が教えてくれないか。何十回の夜を過ごしたってられるような愛してるを並べてみて。何十回の夜を過ごしたってられるような最高のフルコースをちょうだい。君を流すからきっと一生は無理だよね。君を流すから胸がとても痛くなんだ。人間だからね、たまには分かれないなくなって。君を流すからまた君を流すから。でも自信がないないないだよね。変わりたくないないないだよね。君が会いたくないだよね。なんて勝手だね。大体曖昧だったよね。愛の存在証明なんて。君がそこにいるのにね。何百回の夜を過ごしたってられるような愛してるを並べてみて。何百回の夜を過ごしたってられるような最高のフルコースをちょうだい。そばにいてくれたのは結局君一人だったよね。涙のスパイスは君の胸に残ってしまうだろうけど。世界のを過ごしたってられるようなしてを並べるから何千回の夜を過ごしたってられるような最高のフルコース何万回の夜を過ごしたって忘れるようなしてを並べるから何万回の夜を過ごしたって忘れるような最高のフルコースをちょうだい。ลองฟังด้วยใจ ฟังเสียงข้างใน ที่ดัง ให้หัวใจ พบโลกใหม่ ปล่อยใจลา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  ฟังสิลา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  ปล่อยให้คลื่นลมทะเล พัดทวนหวนเวลา คืนเราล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 า ฟังสิลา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  ให้ต้องโดนใจนำไปพบกันและนำไปบนพื้นทรายให้เพลงแห่งทะเลผ่านความเศร้าให้ใจไปให้ลืมไปเชื่อในสิ่งที่ใจเธอเฝ้าคอยไว้ก็ไปให้ความความฝันวันนี้ ให้ต้องโดนใจนำไปพบกันวิ่งนำนำบนพื้นทรายให้เพลงแห่งทะเลผ่านความเศร้าให้ใจให้ดวงดาวนั้นช่วยลบเลือนซับให้ทุกน้ำตาจมหายไปใต้พื้นน้ำไว้ขึ้นไปให้ถึงฟ้าฟ้า 走り出した心重ね合う日々も月がくすべて終わりが来る。あの日のきらめきも淡いときめきもあれもこれもどこか置いてくる。それでよかったとこれでよかったと健やかに笑い合える日まで。明けてゆく空も暮れてゆく空も僕らは越えてゆく。ああ変わりゆくものは仕方がないねと手を離す。軽くなろう満ちてゆく。
満ちてゆく。闇を照らし道を示す。やがて青春を越えてつながる共に手を離す軽くなる満ちてゆく晴れてゆく空も荒れてゆく空も僕らはめでてゆく。ああ何もないけれど全て差し出すよ手を離す軽くなる満ちてゆく。
散々な思い出は悲しみ色がする許せない涙をあいつのために置いてきたのさ。あんたの勝ちじゃないんだろう、本当に痛むこの言葉今だけだが怒りよ今愛をぶっ飛ばして、そりゃ愛あるばったも眠くはないやないやないや、もう悲しくないさないさ、そう怒りよ今愛を蹴り飛ばして、そりゃ愛へのパスタも眠くはないなないなないな、もう寂しくないさないさ、逆境よ。散々とくすむは美しさをまとうほど限りなく体温に視界赤に彩られていた。専門な視界でも美しさがわかるほど、焼き付ける光を背に受ける赤に気を取られている。忘れてしまった心は分かっている今でも、忘れてしまった言葉が知っている。怒りよ今悪とぶっ飛ばして、そりゃ愛あるばったも眠くはないやないやないや、もう悲しくないさないさ、そう怒りよ今悪と蹴り飛ばして、そりゃ愛へのパスタも眠くはないなないなないな、もう寂しくないさないさ、逆境よ。
もう怒りに立った言葉は崩れたってしまった。今でも見えたらしくしている。何度もあなた言葉が僕を分かっているのならなんて夢見が苦しいから。もう怒りがまたやっとぶっ飛ばして、そりゃ愛あるばっかも眠くはないやないやないや、もう悲しくないさないさ、そう怒りがやっとぶっ飛ばして、そりゃ愛へのばっかも眠くはないなないなないな、もう寂しくないさないさ、逆や。
โอ้โห จบไปแล้ว